สวัสดีครับดูดีการเกษตร เรามาลองตัวบิ๊กกันนะครับ ตั้งแต่ รุ่นแรกนะครับ ไปถึงรุ่นท็อปนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ รุ่นท็อปกับรุ่นธรรมดา รัศมีการยิงฟังก์ชันก็จะแตกต่างกันกับรุ่นราคาแพงนะฮะ กำลัง เซตระบบอยู่นะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนตัวหัวตัวนี้นะฮะเขาเรียกว่า nozzle นะภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ว่าเป็นตัว ข้อรถเพื่อจะให้ น้ำยิงใกล้ยิงไกลนะครับเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นเบอร์เท่าไหร่นะ
14 มิลครับ
ตัวนี้14 มิลนะครับ ปากรู อยู่ที่1 เซน 4 มิลนะฮะตรงนี้ฮะ น้ำยังไม่มานะครับยังไม่ได้รอบนะครับมาแล้วครับเริ่มนะฮะ ตัวนี้เป็นฝอยมากกว่ารุ่น3ตัวนี้ครับตัวนี้รุ่น SK 030 SK 040 SK 5 SK 050นะครับ3ตัวแล้วก็จะเป็นตัวรุ่นท็อปนะครับเรากำลัง test กันอยู่นะครับ เดี๋ยวสเปครายละเอียดต่างๆเดี๋ยวลงกันอีกทีนึงนะฮะแล้วเรา test ตัว ตัวนี้จะเป็นเขียวน้อยนะครับก็คือรหัส SK 40นะครับตัวนี้ ทางนี้เป็นท็อปจะเป็นเลข2ตัวฝั่งนี้จะเป็นเลข3ตัวนะครับ ไปแล้วฮะ เร่งเครื่องเบาๆนะครับ เบาๆอยู่ที่ กี่บาร์นะครับ กี่บาร์นน
เกือบ2 บาร์ครับ
2 บาร์เกือบนิดนึงนะครับขาดประมาณเส้น หน่อยๆนะครับขีดหน่อยๆนะฮะ ที่2 บาร์นะครับ ระยะที่2 บาร์ก็จะอยู่ที่ ปลายด้านโน้นนะฮะ ตัวรูที่ใส่เราเปลี่ยน14 มิลนะครับ
เร่งมาเลย
เร่งเครื่องนะครับ ไปแล้วฮะ รุ่นท็อปของเราก็จะมี3ตัวนะครับ ตัวที่1ก็คือตัวเล็กตัวนี้นะฮะที่เราลองกันอยู่ ตัวที่2ตัวนี้ฮะ นอนอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวที่3คือตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ